อันนี้นี่คือเขาเก็บมาแล้วตากแดด
มันแห้งในคอกเลยคราวนี้ผมไม่โกยเอง
โอเค ก็เท่ากับว่ามันยังไม่ได้หมัก
ผมใส่ประมาณ ไม่ได้หมักไม่ได้ประมาณ30 เซน
แต่แห้ง
แห้ง
โอเค
ประมาณ30 เซนนะห่างก
ตามที่เคยคุยรอบที่แล้วนะเดี๋ยวนี้ไปตรวจดู
ครับ ครับ
ตอนนี้จะสอบผ่านไม่ผ่านครับ
เดี๋ยวไปเราดูตรงนี้ก่อนก็ได้ที่
ในช่วงนี้เดี๋ยวต้องเพิ่มปุ๋ยคอกให้อีกนะ
นายว่ามันแกนแกน อ่ะ
ช่วงนี้ต้องเพิ่มปุ๋ยคอกหน่อย
สลับกันสลับ ไปดูตรงไหนที่ยังไม่ดีก่อน
เรามาดูต้นไม้นะครับตอนนี้ต้นไม้ที่ปลูกที่นี้ ชื่อ ต้นไม้ที่ปลูก เพื่อ ทำเป็นไม้ล้อม ดูสิครับ นี่คือ ต้นไม้ที่สวยๆนะครับ
ลงปุ๋ยคอกให้อีก
นี่แหละมันแกนมันปลูกก่อนเพื่อนเลยนะเนี่ย
เนี่ย นู่นชุดหลังที่ปลูกวันที่19 มกราคมสูงกว่านี้อีก
เนี่ยที่เอามาแต่สวน
ถือว่าสวย
น้องของป้า
ถือว่าสวยครับสวยมาก
เนี่ยเดี๋ยวจะลงปุ๋ยคอกเพิ่มปุ๋ยคอกเขาอีก ทีเนี้ย
สวยมากถือว่าสวย ความมาตรฐานของต้นไม้นี่สวยมาก มันเข้า smooth เข้าสมบูรณ์ในการทรงตัวต่างๆมีการปรับสมดุล
เนี่ยที่ว่าปลูกก่อนเพื่อนเลยเนี่ย
คือ
แกนอ่ะ
อันนี้ดีมากครับดีมาก
ดินมันไม่ดีดินมันเป็น
เนี่ยต้องเพิ่มปุ๋ยคอกอีกเพราะว่าปุ๋ยเคมีมันจะไม่ค่อยละลาย
อ๋อครับนี่ใช้ปุ๋ยคอกครับนี่ใช้ปุ๋ยคอก
ต้องลง เดี๋ยวเอาปุ๋ยคอกลงครับเพิ่มแล้ว
ช่วยนะ ถือว่าสวยนะ
เนี่ย ต้องสับยังไงอะคะสับ รอบๆเหรอ
รอบๆตรงพุ่มเนี่ยครับ
ปุ๋ยคอกเอาปุ๋ยคอกลงนี่ก่อนแล้วเอาพรวนดินด้านข้างออกมา
นี่ครับสับ ใช่ใช่สับแล้วก็เอาปุ๋ยโรยด้านข้างเนี่ยครับ
เนี่ย พอปุ๋ยคอกใส่ปุ๊บนะเขาก็เอาดินข้างล่างเนี่ยพรวนดินมา
ใช่ครับ นี่มันก็เริ่มแตกแล้วนะเริ่มที่จะแตกออกมาแล้ว
สวย
พี่ก็ว่าเริ่มสวยแล้วอะ
ใช่ใช่ครับ
สวยมาก สวยกว่าของเราตรงนั้นอีก
เนี่ยปลูก
โอเค
เนี่ยถือว่า
ที่เอามา 100 ต้นใช่ไหม200เหรอ100หรือ
ตั้งแต่แรกๆอะตั้งแต่
เนี่ยเริ่ม
200
เนี่ยคือเขา
ที่แตกแล้วเนี่ย
ตอบโจทย์แล้วนะเห็นไหม ถ้าเราถูกใจเขาเมื่อไหร่เนี่ยเขาก็จะบอกเราให้ฝึก ตอนนี้ออกมานี่แล้วนี่นะ
ครับ
ถ้าเราตอนนี้อันนี้
รากมันอยู่ระยะนี้นะเดี๋ยวเราเอาปุ๋ยคอกมาลงให้เขาอีก
ถ้ารอบต่อไปก็ฟันนี่เลยนะพี่นะ
ครับผม
อืม
ผมจะเอาปุ๋ยคอก
ไม่ต้องโคนไม่ต้องไปยุ่งกับเขาแล้ว
มายุ่งจะเอาปุ๋ยคอกลงนี่แล้วก็พรวนดินข้างใส่
ครับ
อืม
แต่ฟางยังคุมอยู่นะ
ฟางคุม
โคนดึงหญ้าออก
อืม
นี่ตอบโจทย์แล้วเนี่ยตรงนี้นิดนึงพี่
อืม
เดี๋ยวอันนี้อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องดัด อันนี้จบแล้วเรื่องความเข้าใจตรงนี้โคนคดนิดนึง ไม่ต้องอันนี้ก็ยังถือว่าเดี๋ยวมันยืดเอง
อืม อืม โอเคถือว่าแตก
แต่ดีพอใช้ได้ใช่ไหม เนี่ยที่เราว่ามันไม่โตมันแกนกว่าเพื่อน
โตแล้ว
ฮะ
ถ้าอย่างเงี้ยแล้วโซโล่ต่อนะ
อ๋อ
รอลากออกมาเรื่อยๆนะอันนี้
อาจจะ
แรกๆ
ออก
หลัง
หลัง
มานี่เลยนะเนี่ยรอบต่อไปพี่มา
นี้อาจจะไม่ค่อยดี
ใช่ใช่
ทำนี่เลยนะ
หลังมันได้ปุ๋ย
แล้วพี่ไม่ต้องไปเยอะนะพี่พี่ฟันงัดฟันงัดฟัน
มันได้ดีขึ้น
สับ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 
งัดไม่ต้องไป น้อแนะอะไรเลย
สับเอาดินมาถมปุ๋ยใส่ปุ๋ย
สับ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 
สับดินมาใส่
แล้วก็เอาปุ๋ยคอกใส่
แล้วต้องนั่งโคนตรงนี้ต้อง
ตัดหญ้า ไม่
ให้ต้องไปให้ฟืนๆแบบ
ต้องเลยฮะ
อ๋อ
เพราะพวกนี้ไม่ได้กลัวหรอกเนี่ยอย่างเงี้ยเจอพี่บิดทิ้งเลย แต่ข้างบนยังไม่ต้องไปยุ่งกับเขาให้เขา
อืม
ทีนี้สิ่งที่จะต้องทำอีกตัวหนึ่งคือพี่จะต้องเริ่ม
เดี๋ยวต้องเอาไม้
เอาไม้ขยับออก
มาดัด
อย่างนี้เขาเอียงแล้วนะพี่ปักตรงข้ามกับที่เอียงพี่ปักนี่แล้วก็เอาคล้องไว้เฉยๆอธิษฐาน
เอียงตามไม้ ค่ะ
ไม่มีเลยผมยังไม่เห็นต้นไหนมีปัญหาเลยเนี่ย แต่เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาไม่รู้ไงแต่ตอนนี้สัญญาณให้เห็นเนี่ยคือ เห็นไหม
ต้นนู้นโต เนี่ยมันอันนี้มันแห้งธรรมชาติ
จะผ่านไปเข้ามา
ธรรมชาติ
ทิ้งใบตามปกติ
จะผ่านไปเข้ามาเอง
อันนี้ก็แต่งเขาอยากให้เขามาฟังนะ
แต่งแล้วคดีแล้วตัดให้เสมอตัดให้แค่นั้นระยะหัวเนี่ย
นี่ก็ดักมาแล้วล่ะเนี่ย มาแล้วล่ะ
นี่ไงถึงเอาขวดมาสวม
ไม่ให้มันเกาะใช่ไหม
ใช่มันเกาะไม่ได้มันดิ้น
ใช่
มันลื่นมั้ง
พอดูก็ไปแล้ว
อันนี้ ต้อง เจออย่างนี้พี่ทำยังไง
คือว่าถ้าหากว่าคือนี้นะที่เราเอา กิ่งสมบูรณ์ไว้
อ่ะแจ็ค ตัดเลย
ตัดตัวนี้ออก ตัดตัวนี้ออกเอากิ่งสมบูรณ์นี้ไว้
อ๋อเนี่ยลุง
ใช่แล้วดัดนิดนึง อันนี้ถ้าตะกี้ไม่ตัดเพราะว่าเขาเป็นพุ่มสมบูรณ์อันนี้
เวลาตัด ประชิด
ต้องให้บนหน่อย
มันปิด
เนี่ยชิดเลยครับตัดชิดนี่เลยครับ
คิดเลย
ครับแล้วก็ล็อกนี่
ปักหลักใหม่ปักหลักให้ตรงแจ็ค
ใช่
อืม
ข้างล่างคดนิดนึงฮะแต่งข้างล่างด้วย
เอาไม้ ที่ตัดกรรไกรเรามี
มีเชือกไหม
เอาเชือก
อยู่
ลุง
ในรถ
ไม่ได้มีกระเป๋าเหรอ
ตัดหญ้าอยู่นู่นนั่นอยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใน ไม่มีปัญหาเดี๋ยวผมมาจัดการมานั่น
แต่ว่าพี่เขาเข้าใจแล้วตั้งแต่ครั้งนี้แล้วนี่กลับมานี่คือถือว่าเป็นไปตามที่คุยเลย
โอเคนะ
เป๊ะ
อ
เอามีนิดหน่อยแค่นั้น
๋อตัดกิ่งอย่างนี้
ตัดกิ่งตัวนี้ออกเอากิ่งสมบูรณ์ไว้
ตรงนี้จะมีเห็นไหมโคนคดอยู่นิดนึงที่ดัดโคน
เกี่ยวเข่งนะ อืม
ดัดก็คือผูกถี่เลยส
ปลูกทีว่า
องจุดเลยได้
คือปอจะเอาปอที่มันขี้ได้มันบานคือว่าไม่ให้มันรัด
พี่รัดเวลาสมมติมันโค้งเงี้ยพี่รัดให้ตึงอย่างนี้เลยนะพี่ดูนะเนี่ย
เนี่ย อันนี้เราต้องล็อกอีกทีนะ ครับ
ครับผม
พี่รัดตรงนี้ให้มันตึงเงี้ย
อืม
แล้วพอผ่านไปสัก2 อาทิตย์เนี่ยพี่แกะเชือก
ตัดให้มันคืน
ถ้ามันตึงแล้วก็จบแต่ถ้ามันยังโก่งกลับไป ดึงอีก
รัดใหม่
ไม่ให้มันคืนตัว
ประมาณไม่เกิน2 อาทิตย์อ่ะประมาณเดือนนึงเต็มที่
นี่
ชุดหลัง
ได้หมด
มีเชือกนะผมจะล็อกให้
ที่ปลูกวันที่ 19 มกรา
เพราะไม้กำลังเล็กอย่างเงี้ย
วันที่19 มกราต้นโต
อันเนี้ยไม้มัน
เดี๋ยวให้น้องเขาไปเอาเชือก
ไอ้ ไม้มันไม่ตรง
กว่านี้แล้วที่ หลังโรงงานนะ
ครับน่าจะอย่างนั้นแหละเพราะว่านี่ก็ประมาณเกือบ2 เดือนแล้วนะที่ผมมาครั้งนี้แล้ว
ใช่
อย่างนี้นี่ถือว่าสมบูรณ์แบบ อันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยอันนี้ก็ต้องช่วยเขา
ลุงถ่ายไว้นะ เอามาแบ่งกัน
ใช่ ถ้าเป็นพี่พี่จะเอากิ่งไหนวะ ต้องเอากิ่งไว้ เพราะมันตรงใช่ไหม ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
อ๋อแค่นี้ก็คือได้แต่งได้แล้ว
เนี่ยทีนี้เอาออกเอาออก
บิดเลยพี่บิดทิ้งเลยเล็กๆอย่างนั้นแต่ถ้าสูงขึ้นมาสักเมตรนึงเอ้ยสัก50 เซนยังไม่ต้องไปยุ่งกับมันก็จะเลี้ยงต้น
ที่นี่ปล่อยที่นี่ปล่อยเขาเลย
ปล่อยเลยปล่อยเลยมีแต่จะขยับหลักออก
มัน
อันนี้ขยับหลักออกได้แล้วเพราะว่าเราต้องการให้เขายืนตอนนี้เขายังอ่อน แตกมาดู ต้นนั้นเดี๋ยวเขารู้แล้วเดี๋ยวพี่เขารู้แล้วเดี๋ยว แตกนี้มาอันนี้ต้องทำยังไง ปรับหลัก
นี่ไงที่พี่ว่ามันเจอใบอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่แล้วเอาหลักออกปล่อย
ทีนี้มันจะผัดใบของมันเองทีนี้เดี๋ยวมันจะแห้งเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนใบของมัน
ทำเลยทำให้พี่เขาดูเลย ทิ้งบ้างมีบ้างเขาอาจจะมีทิ้งใบแต่ว่าก็ถือว่าผิดปกตินะปกติเขาก็อันนี้คือมีเชื้ออยู่เนี่ย
อ่า อ๋อ
แต่ว่าก็ไม่ได้รุนแรงอะไรเพราะว่าชุดใหม่มาแล้วมันจะเป็นช่วงเก่า
เอากรรไกร
กันเลยนะ มีเชือกแล้วเนาะ
ตัดปมก็ได้ลุง
แล้วอย่างนี้เราก็ตัดทิ้งเลย
ตัดปมมันอะปมเชือก
ผูกเป็นเชือกยาวหน่อยแล้วก็แต่ว่าเชือกตัวนี้มันเป็นเชือกที่ไม่มี UV อ่ะมันจะผูกง่าย เชือกพวกปอเส้นใหญ่อ่ะผูกของอ่ะพวกนั้นต้องมาไว้กลางแจ้งดีกว่า
อืม
ถ้าเราปล่อยกันมันจะหนักต้นเนี่ย
อืม
เนี่ยของอ้อยอย่างนี้
เนี่ยดูปัญหา
เราก็ปักตรงข้าม
หมดเลยของอ้อยพอปล่อยแล้วปล่อยแล้วลงหมดเลย
เนี่ยเดี๋ยวเนี่ยทำให้ดู
อยากมานะครับ
หลักต้องแน่นต้องปักให้แน่น
อันนี้เป็นปี
ดินมันแข็ง
ตะวันปลายข้างบน
ไม่ได้เชือกไหม
โคนไม่ต้องแซกเชือกไม่พอเหรอไม่มีเชือกใหม่
เชือกอยู่ในรถ ในรถนู่น
เชือกลุงอยู่ไหน
นู่นที่โรงงาน
งั้นประคองบนประคองบนแล้วก็ได้อันนี้ผม
ประคองที่อย่างเดียว
ใช่ใช่แค่ประคองเท่านั้น
ประคองที่อย่างเดียว
อันนี้ไม่ได้ไม่ต้องเข้าไข่ดัดแต่แค่
ไม่ต้องคิดเลย
ครับผมแต่เอา
ประคองเพื่อให้
เอาลงไป
เขาโยกได้เพื่อเขาจะได้ปรับตัวเหมือนเด็กตั้งไข่อ่ะ แต่ถ้าเราเป็นห่วงเราก็ยิ่งแนบใหญ่เลยยิ่งล็อกใหญ่เลย
ล็อก
ตอนนี้ก็ยิ่ง
อืม
อันนี้มันเป็นเรื่องพื้นฐานเลยแต่ถ้าเรายิ่งปล่อยเขาเร็วนะ อันนี้แค่หลายเป็นเดือนนะ
ครับ
กว่าจะปรับเขาได้แล้วก็ขยับใช้วิธีอย่างเงี้ย
ครับ
เนี่ยแค่ประคองไว้แค่เนี้ย
คือข้างโรงงานแล้วถ้าหาว่าต้นขนาดนี้บางทีผมจะไม้ออกเลยให้เขายืนตัวเขาเอง
ใช่ใช่ใช่
เพราะตอนนี้ราก
แต่ว่าประคองนิดนึง
เริ่มออกแล้วครับ
อ่า
เพราะบางทีมันยังอ่อนเขาล้ม
เราปล่อยประคอง
กันไกล
แล้วกว่าเขาจะงวยขึ้นมาเนี่ยมันทำให้
อ่า ที่บ้านมันอย่างเงี้ยมันก็ไม่เนอะพี่ใช้ไม้ดำไม่ได้ดามต้นนะดามไม้ตัวนี้ให้ไม้ตัวนี้แข็งแรง
ถ้า
ตัวหลักเวลาปักต้องแข็ง
ตั้ง
อ่า
ถ้าเรา
แน่นครับ
ยังโอนเอ็นในตัวต้นไม้มันก็จะโอนเอ็นตามแต่
มันโอนไปตาม
พอ
ถ้าหลักแข็งปุ๊บเราประคองเนี่ย
หลัก
อันนี้
อันนี้มันจะตรงอยู่ใช่ไหมต้นนี้
เริ่มออกข้างแล้ว ตรงอยู่ครับ
ตรงครับตรงครับ
ตรงใช่ไหม
เดี๋ยวจะยืดตัวมันเอง
ถ้าอย่างเงี้ย
จะยืดตัว
อันนี้ก็ตรงครับ อันนี้ก็ตรงถือว่า แต่ถ้าเราจะช่วยเขาเนี่ย แต่ว่าเราก็ดัดนิดนึงนะจะได้ตรงหน่อย
เนี่ยนะ
ขึ้นแล้ว
ออกมาใช่ไหม
ตรงไหนอีก ตรงนี้ไม่มีเพราะโดย
คือตอนนี้เราต้องดัดต้นไม้นี้นะครับ ดัดโดยการประคับประคองโดย ดึงให้สูงขึ้นมาอย่างนี้ครับ มาดูต้นนี้ ต้นนี้ก็โอเคครับ
ปัญหาคือตอนปลูกกัน พี่กำลุนนะพี่กำลุน เดี๋ยวผมกลับไปแล้วนี่พี่ไล่ขยับเลยรอบที่พี่จะมาฟันต่อไปเนี่ยพี่ขยับออกมาคืบ
น่าขยับเลย
ครับผม
นึงเลยแล้วก็ทำอย่างเมื่อกี้เนี่ยประคองเอาเชือกเปลี่ยนเชือกใหม่
ครับ เชือกเปลี่ยนเชือกให้ยาวๆหน่อยกลัวไม่ให้เขาโค่น
พี่ตัดมายาวๆไม่ต้องไปเสียดาย
เราประคอง
เพราะว่าพี่กระตุกง่าย
ตั้งต้นให้ตรงนะครับ
เอามาใช้สลับได้เพราะว่าเราต้องคอยประคองเขาแล้วขยับ
คือถ้าหากว่ามันไม่ตรงแล้วก็เอา ประคองไอ้ดัดให้มัน ตรง
โอเค เดี๋ยวต่อไปตรงนี้ร่มเหมือนกลางวันเขามานั่งเล่นกันได้เลยเนี่ยร่มเนี่ยพี่ปลูกเสริมไปได้นิด
ดีจังเลย
เดี๋ยว รอบต่อไปเดี๋ยวผมจะแถมมากับไอ้โกลเด้นให้พี่
สรุปว่าวันนี้เราได้มาดูการปลูกต้นไม้ ดูต้นไม้ที่ทดลองปลูกนะครับ แล้วก็กำลังพัฒนาวิธีการว่าทำไงต้นไม้นี้มีคุณภาพคุณสมบัติที่เป็นความต้องการหรือว่ามีมาตรฐานของท้องตลาดหรือว่าเป้าหมายของเรานะครับ